สวัสดีครับ อยู่กับช่องอาซีสารครับ วันนี้เรามาอยู่กับ รถขุด KOBELCO นะครับ เอส เค สองร้อย ตัวนี้ น่าจะเป็นรุ่นหกนะ ถ้าผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ ออกตัวไปแล้วครับพี่หลง เปิด เปิดฝาท้ายวิ่งเลยครับ ก็รถดัมมีวิ่งอยู่สามคันนะครับ มีฮีโน่หนึ่งคันแล้วก็ เป็นมิตซูบิชิครับอีกสองคัน ช่วงนี้ก็รอรถดัมนะครับ ที่ดัมอยู่ด้านบนนะครับ ประมาณ ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ต่อมาแล้วครับ หลงคันแดง เดี๋ยวผมหามุมยืนนิดนึง ดินเหนียวนะครับ เป็นดินเหนียว อืม แหมเหมือนจะเป็น เหมือนจะเป็นโคลนด้วยซ้ำไปนะ ดู ดินที่ตัก ก็ ถือว่าไม่ได้มาถ่ายนานนะครับ ไม่ได้เจอนานเลย สำหรับรถขุดโกเบ ได้ถ่ายบ่อยๆ ได้เจอบ่อยๆ ส่วนใหญ่จะเป็น โคมัตสุนะครับ กับซานี่นะครับ โกเบนี่ รู้สึกว่าไม่ได้ถ่ายมานานแล้ว ไม่แน่ใจว่า ย้อนแสงหรือเปล่านะครับ ในกล้องผมมันดูมืดๆ โอ้ ถือว่าจัดหนักจัดเต็มครับ ใส่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ดูการออกตัว โอ้ ขึ้นไม่ไหวครับรอบแรก โอ้ แหม ดินค่อนข้างหนืดนะครับ สายแบกของแท้ครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ